ดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ
วันนี้มาอยู่ใน map ลิฟต์เป็น map ที่ว่าเขา
ลิฟต์สยองขวัญ
เมื่อก่อนฮิตกันมากเลยนะครับ เท่าที่รู้นะเมื่อสี่สี่ปีก่อนห้าปีก่อนอะไรประมาณนี้
<laughs> คุณผู้ชมจำไอ้ตัวนี้ได้ไหม
อะไรวะ
เฮ้
ไปเรามาเล่นกันเถอะเดี๋ยวมึงได้กลับก่อนนะ
ไปไปวันนี้มีเวลาหน่อย
เออ what
อ๋อ ไป
เอเลโนโอ
วันนี้มีเวลาน้อยนะท่านผู้ชมนะ
what โอเคนะครับเปิด
ช่วงนี้
ลิขสิทธิ์บอ
ที่บอกว่า
เฮ้ยลิขสิทธิ์ปะวะ
โอ้ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ ไอตัวเชียร์นั่นอยู่แก รีบเข้า เลย
S S C P หนึ่งเจ็ดสามยังเหมือนเดิม
ไปเลยไปเลยไปเลย
S งั้นเราเข้าลิฟต์มาก่อน มีใครตายไหม
เออ เฮ้ยรีบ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 ปิด
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ปิดดิ เดี๋ยวเดี๋ยวช่องเราเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวคลิปเราโดนเบน
ลิขสิทธิ์บอแต่อันเมื่อกี้ไม่น่าจะลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
ไอไออันอะไรอะตึ้งตึ้งอะไรนะ
ตัวผู้ชมขอไม่เปิดเสียงแล้วกัน
เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์มากับไม่งั้นในคลิปเยอะอยู่ดีๆลิขสิทธิ์
ใช่ ลิขสิทธิ์ระเบิด
เอออะไรมันร้องวะอกออกออกออก
ไม่รู้
อุ๊บ
อ๋อ
เฮ้ย
ไอตัวนี้อีกแล้ว ไป
ไม่ต้องตาม
ท้า เออ ไม่ต้องตามไปเดี๋ยว
เฮ้ยตามดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้สนุกเพราะว่า
เออตามตาม ใช่ใช่
เอาชีวิตรอดเลยวันนี้นะครับเราก็มาอยู่
ภาคฮาๆแล้วกันนายเราชอบ เราชอบดูช่องโอวินคิงดอมมาก
เออ
เขาภาคฮามากเลยจะทั้ง
จะติดลิขสิทธิ์ได้นะ
เออ เราชอบดูช่องเขามากเลยอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วย
อันนี้ไม่ What the Open Kingdom
ใช่ ช่องสนุกมาก ทำคลิปเกี่ยวกับไมค์ครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เอาแล้ว
เฮ้ย
ดื่มน้ำเจอ ยุงเยอะมากเลย ละ
เสียงมันคุ้นนะ
วิ่งเลย
ดึงกระดิ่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 งดึง
วิ่ง ดึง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 
มาเล่นเป็นดึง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 
ดึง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 เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 
วันนี้ไอ้เจฟมันก็ได้ไล่ฆ่าคนไปเป็นร้อย
เจฟเดอะคิลเลอร์
ใครที่อยู่ตรงนั้นเออมันก็น่าจะหนีพ้นนะทำไมกูหนีพ้น
ฮ่าฮ่า
กูนี่ไม่ใช่
กระจอก
เออ ลิขสิทธิ์
ฮะ
ไม่น่าเด็ก โอเค <laughs> ดีนะที่ฟังเสียงไม่ทัน
อืม
ไม่งั้นนี่
ลิขสิทธิ์เด็ก
ลิขสิทธิ์คลิปนี้นี่อาจจะสั้นมากเลยนะแต่ว่าไงก็น่าจะมีต่อแหละ
เพราะว่าก็น่าจะมีต่อนะ
แต่ว่าคลิปนี้อาจจะสั้นมาก
อืม สาเหตุที่ไม่ลง
เอ้ยกี่นาทีละกี่นาที
สาเหตุที่ไม่อะ
ช่วงนี้ไม่ลงคลิปเพราะว่า
เพราะว่ามีคนยืมโทรศัพท์ไปแล้วมันก็ไปตั้งหน้าจอ
ที่เป็นโป๊
ตั้งตั้งโปรไฟล์อะไรไม่ให้ให้ให้ผมก็ไม่รู้
ลามกนะครับผม
ทุเรศมาก <laughs> ใช่
ก็เลยไม่ได้ลงนะว่ามันดูทุเรศเฮ้ยแล้วใครวะ
ใช่ ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอย่าอยู่หน้าประตูก็พอ
เจ็บเจ็บ เจ็บ อันนี้เราจำได้ เจ็บ
ตำนานหน้าประตู
เจ็บ the killer ทุกคนวิ่ง ไปหลบตรงตู้นั้น
เออไอเจฟนี่มันอันตราย
ไอ้เจฟมาแล้ว หลบตรงนี้แล้วกัน
เนี่ยมันดิ้นเลยวะ
Go Street Hall
เออ <laughs> พอรู้ไอ้เพื่อนกัน
ใช่เพื่อนกัน
ทำแล้ว
ดับปลอดภัยตรงนี้
แล้วมันจะไปยืนดูกันทำไมวะมันจะตื่นเต้นอะไรกัน
เราอยู่ตรงนี้แล้วกันปลอดภัยดี
เข้าไป มันเหมือนมันเสียของเปล่าๆไปซื้อของนะแล้วก็เดทเดทสมอเร่กี่นาทีแล้วดูดิ
เอิ่ม
สองนาทีนี่ว่าเออสามนาที
สามสามสาม
นะถ้าคลิปนี้สั้นก็ต้อง
มันให้ยืนยันตัวตนอะไรไม่รู้
ถ้าคลิปนี้สั้นก็ต้องขออภัย
ใช่เดี๋ยวจะมาต่อให้ ของไม่บอกข้อมูลนะจ๊ะ
เอ้า
เออ
กากจัง
เอ้า กากสุดๆเป็นเป็นตัวที่กากที่สุดในโลกที่เราเคยเจอมา
แต่แต่ไออันเมื่อกี้ไม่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 กาก no no no
เออ no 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 no
ไม่งั้นนะครับปกที่ผมไม่ลงคลิปเพราะว่าปกนะครับมัน
ใช่มันมัน
มัน YouTube แบนนะครับ YouTube ไม่ชอบ
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็แกะได้แล้วใครมันยืมโทรศัพท์เราไปก็ไม่รู้ลืมบอกว่าห้ามยุ่งกับเรื่องส่วนตัวก็เลยนั่นแหละตามที่เห็น
มันก็ไปตั้งโปรไฟล์เป็นเรื่องนั่นนะครับอันนี้
ใช่ เป็นเรื่องแบบ เรื่องใหญ่มาก
เออ what ไอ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 นี่ใช่ไหม
อ๋ออันนี้อันนี้พิกกี้นั่นไง
มันมาแล้ว
มันไม่ทำอะไรตรงนี้เปิดประตูวับ เข้าไปเลย
บ้าไปท้าทาย
เฮ้
เออนี่แหละสิ่งที่กูไม่ชอบ
เตรียมน้ำยา
เตรียมสปีด
น้ำยา สารพัดยา
อู้ยยา
น้ำตอน
ขออย่าตายก็พอมีตังค์หนึ่งพันสี่นี่จะตายก็พอ
มีตังเจ็ดร้อยห้าสิบสี่โอ้น้ำยาวิ่งเร็ว
วันนี้นะครับ <laughs> พี่กีกะไลคาคนยัง โหดเหี้ยมครับ
พิกกี้พิกกี้
โดยใช้กระบองคุณยายแกนนี่นะครับเอามาไล่ตบคนอื่นเขา
<laughs> คุณยายเคนนี่ฟันหัวตาย
<laughs> ครับอันนี้
ตลกไอคลิปนั้นมากเลย
เหมือนกันนะครับมาดู <laughs> วันนี้คุณยาย
ตัวมันสีตัวมันสีเขียวพูมองยากว่ามันอยู่ไหนใครแอดมาเนี่ยไม่เอาอะ
พิกกี้ ครับจังหวะนี้ คุณหมูนะครับอุ้ยเฮ้ยแล้วอะไรแดงๆคืออะไรวะ
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ของตัวมันแบบมันจะแบบ
บุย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 
บุยบุย
โอเค คลิปนี้ก็ถ้าจะไม่มีเสียง
แต่ แมปแต่ละเม็ดทำไมต้องมีเพลงด้วยไม่เข้าใจ
ก็ต้องประกอบไงถ้าสมมติมีแม่พี่แล้วมีแต่เสียงกรีดขึ้นมาล่ะ
ใช่
มันก็จะอาจจะดูน่ากลัว
ใช่ กรีแตก
อะ อย่างเช่นที่จูดี้จะมาหักคอเรา
<laughs> ว่า
เออพูดถึงอะไรจูดี้วะเออถ้าทุกคนต้องถ้าสมมติมีคนต้องใส่นะครับเฮ้ยจูดี้คืออะไรอะอยากให้เล่นจังอะไรประมาณนี้ก็
เดี๋ยว อ๋อ
ต้องทำใจอะไรคิว แต่ไม่มีใครขอจูดี้
เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์ก็จะมาถ่ายจูดี้กับแมปพี่ที่ภาพสมภาพสมจริงแต่ว่า
น่ากลัวสุดๆไปเลย
ใช่แล้วก็ทำ quest ยากด้วย แต่ว่าตัวเราจะไม่เหมือนเดิมจะไม่เป็นแบบนี้มันจะ ตั้งแต่งตัวให้เองเลย
วุ
แล้ววัน
เออ
ตัว
นี้มึงเข้าควันกันหรือไงใส่เสื้อสีเดียวกัน
อะไร
เอาละมาผิดเวลาด้วยการอัดคลิปอีกโอ้ยจะเลยเออเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจอเฮ้ยเฮ้ยเจ๊มาเจ๊มา
เออ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ปัญหาก็คือสิ่งที่ซื้อมาห้าอย่างก็คือหมด
ใช่เกลี้ยง
เฮ้ยเอ้ยฝาแฝด ฝาแฝดที่หน้าตาไม่ต่างกันเลยเอ้ยไม่เหมือนกันเลย
ถ้าคนถ้าคนที่อยากรู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีเชื่อพวกผมเรียกว่าฝาแฝดกับสเกลแล้วกัน
เออ
เฮ้ยจูวอเตอร์จูวอเตอร์ โอ้มันวิ่งเร็วมากไอ้เจ๊บ้าเนี่ย โจ้ชนะชนะ เรามีตังค์อยู่หนึ่งพันห้าสิบสี่
ใช้ มีหนึ่งพันสามร้อย
อืม
บอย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 
มีหมากินน้ำอยู่ข้างๆ
ไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวอันนี้เรามาทำแบบโอ้โห <laughs> นะครับทุกคนก็
ก็ถ้าเกิด
ใครอยากให้ทายจูดี้หรือว่าสแกตเตอร์หรือว่าเดอะเมดก็มานะครับแต่ว่าเดอะเมดนี่
ก็ต้องทำใจนะ
เอ้ยอันนี้ด้านอะไรวะไอไอใช่ไอตัวที่มันยิ้มยิ้มมาวะ
อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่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 ห่างจากไอตัวนี้เลย
โปลีเมงเลย
อันนี้รู้ว่ามันเอ้ยและอะไรแดงๆนี่วะ
คันตูด
เอ๊ะวดวด
บินเชอริงอัตตันไฟอาเดโมอาเดโม
วดวด เสร็จเอ้ยนี่ไงตาแดงแล้ว
อ๋อเอนโดสกิลิตันนี่ว่าไปไหนเฟรดดี้
แล้วมันจะทำอะไรวะน่ะ
อ๋อมันจะฆ่าคนไปเรื่อยไง เอนโดสกิลิตันมันชื่อ
มันจะพ้นตาหรือว่าอะไร
เรียกมันเรียกมันว่าเอนโดสกิลิตันชื่อมันนะ เออโอ้โห ถึงแม้ตัวจะเหมือนโครงแต่โครงกระดูกแต่ประสิทธิภาพโคตร ดี
เดอะเดอะทรงเดอะเดอะเดอะ
อยากเล่นไฟแนน
เดอะทรงไอโบไปกัดหรอ กระดูกแผลไอโบเออแล้วก็จับหักคอทีละคนยิ่งกว่าจูดี้จูดี้บอกกูไม่ยอมหรอก
มันมาแล้ว
อยากจะเล่นสแกตเตอร์หรือว่าจูดี้อ่ะง่ายๆนะครับสแกตเตอร์ก็เป็นแมปหนึ่งที่โคตรกวนตีนเลยนะครับทุกคน
เตรียมตัววิ่งฮะ yes ผ่านมีตัง
อ่ะไอเลือกใจเล่นสแกตเตอร์ The Mess แล้วหรือว่าจูดี้
เดี๋ยวจะไอเลือกเดี๋ยวจะให้เลือกใต้คลิปแล้วกัน
อืมแล้วจะมานับกันว่าอะไรเยอะสุด
ใช่
ถ้าสแกตเตอร์เยอะสุดก็เอาสแกตเตอร์ถ้าจูดี้เยอะสุดก็เอาจูดี้ถ้าเอาไอ้นั่นเยอะก็อะไรวะเดอะเมดเยอะสุดก็เอาเดอะเมด
ใช่
แต่ถ้าเดอะเมดเยอะสุดนี่
ถ้าถ้าถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งพันเดี๋ยวจะโพสต์ว่าจะให้เล่น map อะไรอีกเล่น map อะไรก็ได้จะยอมแต่ถ้า map เล่นในคอมเล่นไม่ได้ไม่มีคอม
พวกผมงบน้อยนะครับก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ทำยูทูบเฉยๆอันนี้ไอไอใช่ใช่ไหม
<laughs> ใช่งบน้อยมาก ใช่
คุณยายหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ไม่ไอเป็ดหัวลำโพงช่วงนี้เริ่มท้อและไม่ค่อยมีคนดูเลย
ไม่ไม่ต้องถอหรอกเราทำแบบขำๆไม่ใช่หรอ
อืม
เราไม่ได้ทำจริงจังเราไม่ได้หวังเพื่ออะไรซะหน่อย
อืม
แค่ทำอยากให้สนุกเฉยๆ
แค่อยากให้ผู้ติดผู้ติดตามกับคนคนดูแบบหาหาเฉยๆแต่ก็
อยากรู้ว่าจะหากับเราไหมนะ
ไม่รู้
ก็อย่างที่บอกแล้วนะถ้าทุกคนคิดว่าเออถ้าทำไมพวกผมไม่ตัดต่อนะครับก็ย้อนไปดูไอคลิปซุ่มยิงปืนได้เลย
<laughs>
ยิงกันคอหักระดำเลย
โอ้ตัวใหญ่ชิบหาย มันไม่ทำอะไรหรอก มันแค่ยืนอยู่นิ่งไอ้กะ
เฮ้ยมันอาจจะบักก็ได้นะเวลาเราเข้าไปมันอาจจะหักแอบหักคอเราก็ได้
เอออย่าไปโดน
นั่นไงนั่นไงเป็นไงล่ะ
อย่าไปโดนตัวมันแล้วกัน ไม่งั้นมันจะจับคุณทักโค
เฮ้ยใครดันกู ลุกเลย เซเลนเฮดนี่มันร้ายจริงๆ
แต่เราขอฆ่าตัวตายไปซื้อของก่อน กับชาญไปเกิดใหม่
โอเคตัดคลิปกันตัดคลิปก่อนจนก็มาเข้าลิฟต์
โอเค ตัดก่อน อ่า ตอนนี้ก็มาแล้ว
มาในลิฟต์แล้วก็ด้านเจฟอีกครั้งหนึ่งเจฟนี่มันจะฮิตอะไร
ตอนนี้ ตอนนี้ใกล้กำลังจะกลับบ้านแล้ว ว้าว
แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับเราก็ได้เล่นยาวๆนะตอนนี้
ใช่ ได้ยินเราเลย
ยาวอยู่ยาวอยู่
เก้านาทีละ
<laughs> มาดูกันนะครับว่าจะถึงด้านอยากให้เป็นยายคุณยายแคนดี้นะครับ
อึ๊บ
ตอนนี้นะครับพวกเรา
เราขึ้นมาแล้ว ใช้รองเท้ากระโดดขึ้นมา เอาละ เซไกเซโกโกชัดจามุโจเฮ้ยลิขสิทธิ์หรือเปล่า
กูเป็นอะไร ไม่ลิขสิทธิ์หรอกถ้าไม่มีดนตรีอะดนตรีมันจะเป็นลิขสิทธิ์ก็ต่อเมื่อมีดนตรีแล้วก็การร้อง
อืม
เจฟมึงโปรปะนะมึงวิ่งเร็วก็ดูเฟสอีกนะ
มันก็
วันนี้นะครับเจฟเจฟก็ไล่ค่ะทุกคนนะ
ชอบมีคนตั้งให้เจฟมันวิ่งเร็วแบบเนี้ย แบตเพื่อนผมจะหมด
หนาอยู่หนาอยู่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ครับเจฟเจฟนี่มันไล่ฟันได้ละตัว
อืม
อุ้ย
คุณเจฟส์
เพลงออกเฉยยายาเดลิขสิทธิ์แดก
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบรีบปิดเพลงดิ
เดลิขสิทธิ์กินนะครับ
เราไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยไม่มีปุ่มปิดเพลงเซต
มันก็ดีตรงที่สนุกอะไรเนาะ
อืม ใครใครอยากมาเล่นเดี๋ยว ไอ้นั่นไว้ใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวแปะชื่อ
เอออะไรวะไออีเวเลเตอร์สเกเตอร์
เรารู้แล้วว่าวิธีทิ้งลิงก์มันทิ้งยังไง มันทิ้งให้ให้อัตโนมัติเลยเว้ย ถ้าเกิดว่ามันเห็นอันไหนที่มันหมดลิงก์อ่ะ มันทิ้งให้อัตโนมัติเลย
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า
แต่ต้องลองย้อนกลับไปดูดู
นะครับทุกคนมา
อืม
ถ้าลงไม่ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้เอ้ยเดี๋ยวทิ้งชื่อแมปไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน
ใช่
ถ้าลิงก์มันไม่ขึ้นนะนะแต่ก็ต้องรอ
เดี๋ยวแปะเอาไว้
ถ้าใครอยากเล่นนะนะมันชื่อแมปลิปอะ
อืม ลิปสยองขวัญ
อีเวเลเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่
อันนี้คืออะไร
หน้าตาหน้าตา หน้าตาลิปก็จะเป็นแบบเหมือน
เฮ้ยมันอันนี้น่าจะแมปดังมันอาจจะมีอยู่หน้าหลักก็ได้นะมันจะเป็นรูปตัวตลกยิ้มหรือเปล่า
ใช่ เป็น
วะ
เป็นลิปตัว
จูออนเหรอ
ไม่ใช่จูออน
อู้อู้
โอ้ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อู้
อย่าเข้ามา
ใครเรียบร้อย
อย่าเข้ามา น่ารักมากเลยนะมึงอะ
น่าน่ารักแต่ไปไว้ใจคนน่ารักอย่างเช่นพาโดรุเนี่ยที่มันน่ารัก
ฮาชิเนโซอิโน ฮาเซโยนี
ยายายาใจเย็น
จะ จะ จะแปลงร่างแล้ว
กล้อง โอเคแค่นี้แหละ
อืม
ครับทุกคนโอเค
เมื่อกี้คุยกันเฉยๆนะ อย่าดราม่าเข้าใจบอ
อืมไม่มีกัน
เออคุยกันเรื่องธุระเฉยๆ
พวกเรา นะครับทุกคนก็ เออพิกกี้เหรอ
พิกกี้อีกแล้วอ่ะน่าเบื่อ มันกาก
ไอไอไอ อะไรวะไอ ไออะไรวะไอ
พลิกตูดโพกมาเลย
เจฟ เจฟกับพิกกี้นี่คือแบบโอ้โห
ถ้าใครชอบพริก
มาบ่อยมากพิก โอ้เอ้า
พี่พี่เออ
เข้ามาคนแรกเลย
อ่า รีบเข้าไป รีบเข้าไป อ่ามาแล้ว
เคลื่อน ห้าสิบโลคูณเก้าบาทห้าสิบห้าสิบคูณเก้า
สี่ร้อยห้าสิบ เก้าห้าสี่ห้าเออสี่ร้อยห้าสิบ
ปี๊บปี๊บปี๊บโอ้พิกกี้มาแล้วรีบวิ่ง
พิกกี้จังหวะนี้นะครับพิกกี้ก็ใช้
วิ่ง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 
พลังของคุณยายแกนี่
วิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยมันวับ มันวับมาอยู่ดีๆมันบักแล้วมันมาหาเรา ตายตุย อ่ะมาปิดคลิปกันในฆ่าตัวตายดิ
โอเค
มาถึงเวลา
กี่นาทีแล้วดูดิ
อ๋อสิบสามน่ะ
พรุ่งนี้เรา
โอ้
ห้ามเกินสิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่กลับแล้ว
ฮะ
เร็วเร็วเร็ว
ฉันจะตัดดอกที่ว่า
อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าคลิปผมมันห้ามเกินสิบห้านาที
เออ
มันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบให้ยืนยันตัวตนยืนยันตัวตน
โอ้ถ้าคนคนไม่เคยเห็นผักก็ว่าดอกสวยอ่ะ
อ่าไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อวันเสาร์
ใครอยากให้อย่างที่บอกนะใครอยากให้จูดี้ scatter หรืออะไรก็ได้นะ
ใช่
พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ
อืม
scatter จูดี้หรือว่าเดอะเม็ดนะครับเลือกมาแบบหนึ่ง
อืม ใช่
ครับแล้วแต่คนอยากให้ดู
จูดี้แสนน่ารัก bye bye ปิดคลิปไปด้วยเฟดดี้สุดน่ารัก
น่ารักมาก
ว่าไงเฟดดี้
ตัดม่วงมาเลย
เฟดดี้บอกเดี๋ยวกูก็ฆ่ามึง
ปิดเลยปิดเลย ปิดปิดปิด